สวัสดีค่ะน้องใบปอค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่เกดนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องใบปอ
มาจับฉลากผู้โชคดี
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่เกดกับน้องใบปอก็จะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกิจกรรม หนึ่งพัน Subscribe นั่นเองนะคะ
ค่ะ
นี่เลยของทั้งหมดของรางวัลทั้งหมดของเรานะคะ สิบสอง เอ้ย สิบสอง รางวัลนะคะ รายชื่อทั้งหมดนี้เลยแม่เตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ นี่เลย โอเค เราไม่ต้องรอนานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับขนมกระดาษก่อนเลยนะคะ ขนมกระดาษมีทั้งหมด
เป็นอะไร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขนมกระดาษมีหกรางวัลนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้น้องใบปอจับมาทั้งหมดหกรายชื่อนะคะ
นะ
โอเค เดี๋ยวแม่สางก่อนน้องใบปอหลับตาเลยค่ะลูก หลับตาเลยนะคะ จับมาเลย จับให้เพื่อนดู หลับตา จับลงไปข้างล่างด้วยนะคะ คนที่หนึ่งมาแล้วนะคะ เอาจับต่อเลยค่ะ คนที่สอง เดี๋ยวแม่สางก่อน คนที่สองได้มาแล้วนะคะ ต่อไปคนที่สาม จับข้างล่างเลยลูก จับข้างล่างด้วย สี่ ห้า อีกหนึ่ง อีกหนึ่งใบค่ะ โอเค หกนะคะ รางวัลขนมกระดาษหกรางวัลมาแล้วนะคะ มีช่องที่หนึ่งนะคะ คือช่องพลอยพลอยนะคะ ช่องที่สองช่องเค้กคิส เอ็กซี ค่ะ ต่อไปช่องที่สามนะคะ I love you ค่ะ ต่อไปช่องที่สี่ โสระยาตึกประโคนนะคะ ต่อไปช่องที่ห้านะคะ สุนันลินีแซ่เฮงนะคะ ต่อไปช่องที่หกนะคะ ช่องเนยคิดชาแนลค่ะ ทั้งหกช่องนี้นะคะ ได้รับขนมกระดาษนะคะ คนละหนึ่งรางวัลค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่จะจดไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นขนมกระดาษนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ แม่ก็จะให้น้องจับตัวมาม่าเผ็ดเกาหลีรสชีสนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสองรางวัลนะคะ โอเค เดี๋ยวให้น้องใบปอจับเลยนะคะ เดี๋ยวแม่สางก่อนค่ะลูก เอามือออกก่อนค่ะ แม่สางก่อนนะคะ ให้คนที่เขาอยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนด้วย จะได้ทั่วถึงนะคะ จับมาอ่ะหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งแผ่นค่ะสองนะคะ ได้มาแล้วนะคะ มาม่าเผ็ดเกาหลีรสชีสช่อง บุญสง ดวงคงนะคะ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งช่องกฎชพรตั้งสีนะคะ
ต่อไปจะไม่ประจับ
ทั้งสองช่องนี้เป็นมาม่ารสชีสนะคะ โอเค มาม่ารสชีส ต่อไปเราก็จะเหลือมาม่าเผ็ดเกาหลีนี่นะคะ มีทั้งหมดสี่รางวัลนะคะ เป็นกระปุกสองรางวัล แล้วก็เป็นแบบห่ออีกสองรางวัลนะคะ รวมกันเป็นสี่รางวัล เดี๋ยวแม่จะให้น้องจับมาทั้งหมดสี่รางวัลรวดเดียวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่สางก่อนค่ะลูก เอามือออกก่อนค่ะ อย่าเพิ่งจับ เอามือออกก่อนค่ะลูก เอามือออกก่อนนะคะ เอามือออกก่อนค่ะลูก เอาแผ่นที่ตกขึ้นมา อืมนั่นแหละค่ะ แม่ให้แม่สางก่อน หนูจะได้จับให้มันทั่วถึง
ต้องจับรางวัลสี่อันเหรอคะ
ใช่ค่ะ จับมาทั้งหมดสี่แผ่นนะคะ จับเลยค่ะลูก หนึ่ง อ่าสางจับข้างล่างด้วย อ่า สองนะคะ ต่อไป อ่าสาม อ่า อันนี้คือสี่นะคะ ครบแล้วนะคะ มาม่าเผ็ดเกาหลีทั้งสี่รางวัลนะคะ ช่องแรกนั่นก็คือ ชยานิน แตน แตนอะไรเนี่ย <laughs> แตนเฟยหรือเปล่านะคะ แม่ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปช่องที่สองนะคะ ช่องชมพูนุชแสนบุญดิตนะคะ ต่อไปช่องที่สามค่ะ ช่อง น้ำวันแอนแพนด้าชาแนลนะคะ ต่อไปช่องที่สี่ค่ะ ช่อง โอ อะไรเนี่ย โอมาพร สุดสานะ หรือเปล่านะคะ แม่ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้คือมาม่าเผ็ดนะคะ โอเค เราก็ได้รายชื่อผู้โชคดีทั้งหมด สิบสอง รางวัลแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เกดจะให้ดูรายชื่อกันชัดๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่คือรายชื่อของน้องผู้โชคดีทั้งหกท่านที่ได้รับขนมกระดาษนะคะ น้องๆตรวจสอบรายชื่อด้วยนะคะ นี่คือรายชื่อของน้องผู้โชคดีที่ได้รับมาม่าเผ็ดเกาหลีรสชีสนะคะ นี่คือรายชื่อของน้องผู้โชคดีที่ได้รับมาม่าเผ็ดเกาหลีทั้งสี่ท่านนะคะ น้องๆตรวจสอบรายชื่อด้วยนะคะ แม่เกดกับน้องใบปอก็ยินดีกับน้องผู้โชคดีทั้ง สิบสอง ท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
น้องๆคนไหนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ แม่ยังมีกิจกรรมมาให้เล่นอยู่เรื่อยๆนะคะ น้องทั้ง สิบสอง ท่านรายงานตัวใต้คลิปนี้เลยนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวแม่เกดจะส่ง อ่าของรางวัลทั้งหมดนี้ไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ แม่เกดกับน้องใบปอก็ต้อง
ขอลาไปก่อนกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ love love ค่ะ